สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มาแล้วครับมาแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปโดนนะครับเนาะเกือบเดือนหนึงไม่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าภารกิจหลายครับงานหลายช่วงนี้เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับเอาเบ็ดมา20หลังมื้อนี้เบ็ดมา20หลังเงี้ยขี่เดือนเก่าครับเงี้ยขี่เดือนเก่าเนาะไม้ก็สิเป็นนี่แหละครับล่องปาล์มกับป้าหญ้าใส่ข้างๆนี่แน่ข้างนี่แน่นะครับสลับกันไปแล้วก็สิเหลือไปใส่ทั้งปลาผืออีกจักสี่หาหลังพี่น้องครับไปไปครับใส่เบ็ดกันเลยเดี๋ยวฝนสิตกครับ เอาพี่น้องหลังแรกใส่ไป หน้าท่อข้างถนนจากหลังก่อนนะครับเนาะเพื่อไม่มีปลาขึ้นมายังเมื่อคืน น้ำใสๆนี่ แต่ว่าเสียงปลามันสวมในปลาหญ้าหลายอยู่ครับข้อนี้มันเป็นคลองปลาหญ้านะครับเด้อโอเคครับผมไปเบื้องหลังต่อไปครับ หลังต่อมาเอานี่เลยพี่น้อง ทางป้าปามนี่แหละฝนก็ตกแล้วได้ครับนี่ลงเม็ดแล้วโอ้ตอนออกมาคือยังสิบ่ตกนี่เนาะพอมาใส่เบ็ดฝนตก <laughs> แต่ว่าก็ดีอยู่แหละครับถ้ามันตกแห้งๆปลากินเบ็ดดีเนาะพี่น้องเนาะคิดว่าหรอกว่า <laughs> ไปไปครับเบื้องหลังต่อไปครับ เอาตรงนี้จักหลังพี่น้องเฮ้ยมันบ่มันเดี๋ยวก็รู้ของมันอยู่ในน้ำเนาะเฮ้ยเดี๋ยวว่ามันบ่มันก็สิลงเลยครับเด้อคลิปอะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่มีคลิปลงก็กินฮอดพี่ฮอดน้องแล้วครับพี่น้องครับไปไปครับเบื้องหลังต่อไปครับ เอาข้างๆป้าหญ้านี่จักหลังครับพี่น้องเฮ้ยเพราะมันมีปลาบุปลาหญ้ามากินเบ็ดเนาะ <laughs> ว่าไปดอกว่าเดี๋ยวว่าเสียงปลามันสวมในปลาหญ้าหลายอยู่ครับนี่ในปลาหญ้านี่เนาะปลามันสวมหลายอยู่แต่บ่รู้ว่ามันสิออกมาข้างนอกบ่นะครับเนาะไปไปครับเบื้องหลังต่อไปครับ ลำมันข้างป้าหญ้านี่จักหลังพี่น้องฝนก็ตกลิ้นแซงแซะแซงแซะอยู่ <laughs> คือบ่ตกแห้งๆหรอกนะมันอยากตกเนาะ <laughs> ว่าไปดอกว่าบ่ได้ห่มมานำพร้อม <laughs> กล้องเปียกแน่นอนครับถ้าฝนตกแห้งโอเคครับผมไปเบื้องหลังต่อไปครับ เอามุงนี้จักหลังนะพี่น้องครับ <laughs> เฝ้าใส่เฝ้าใส่เดี๋ยวมันสิบ่ทันเนาะเดี๋ยวฝนสิตกค่ำก่อนพี่น้อง <laughs> ไปไปครับเบื้องหลังต่อไปครับ หลังสุดท้ายในร่องปั๊มเอานี่เลยครับพี่น้องร่องปั๊มกับป้าหญ้า ใส่ได้ทั้งเบิด12หลังครับ12หลัง เดี๋ยวไปใส่ในปลาผือเนาะที่เหลือเนาะปลาผือจาก8หลังกระจายความเสี่ยงครับพี่น้องเพื่อทางนี้ปลามากินเหยื่อเนาะ <laughs> ไปไปครับลุยปลาผือกันต่อครับ เอาพี่น้อง ในปลาผือหลังแรกลำมันมึงนี่ละ <laughs> เดี๋ยวว่าไม่ได้ยามกลับเด้อพี่น้องเด้อใส่แล้วเราก็สิกลับเข้าบ้านเลยนะครับเนาะจะไปมาพอกันตอนยามเดียวพุ่นละเนื่องจากว่าตอนนี้มันสิ6 โมงแรงแล้วครับพี่น้องสิค่ำแล้วเนาะโอเคครับผมไปได้หลังต่อไปครับ ล่อมันมึงนี่เล็กหลังครับพี่น้องไม่ได้มาโดนแล้วเนาะปลามันหนาสิลืมหนาแล้วมั้งคว้างนี่ <laughs> คว้างปลาพื้นนี่ไม่ได้มา เป็นเดือนแล้วพี่น้องคว้างนี่โอเคครับผมไปเบื้องหลังต่อไปครับ เอามึงนี่เล็กหลังพี่น้องเบ็ดก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะเหลืออยู่3หลังแล้วครับ <laughs> ผมก็ใส่ไทยแน่บ่ไทยแน่เนาะตอนใส่เนาะเนื่องจากว่าปลาผือมันถกครับพี่น้องมันตั้งกล้องยาก เทิงฟ้าวนำแหละครับ ย่านฝนตกค่ำ <laughs> ก็เลยใส่แหน่ ถ่ายแหน่ บ่ถ่ายแหน่เนาะครับ ตอนใส่ โอเคครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เอาพี่น้อง ใส่เบิ่งเป็นหลังสุดท้ายเลยนะครับเด้อ เอามองป้าหญ้าโฮกนี่แหละ แล้วก็มายามกลับเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมายามพ้อกันตอนยามยามมื้อแลงทีเดียวเลยครับ เนื่องจากว่าคือยังบอกกันแหละครับ มันสิมืดแล้วเนาะ เทิงปลามันก็กินทางน้ำครับแถวนี้ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวมาพ้อกันตอนยามครับ ไปๆ ครับ มาครับพี่น้อง บ้านนี้ ตอนนี้เวลาก็ 2 ทุ่มกว่าๆ แล้วนะครับเนาะ 2 ทุ่มนิดๆ พาพี่น้องมายามเบ็ดเลยครับ รอบแรก <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันสิมิดหรือสิหมาน ยามจากป่าผือไปนะครับพี่น้องเด้อ ยามจากป่าผือขึ้นไปเนาะครับเนาะ แล้วก็จะไปยามในคลองร่องปาล์มต่อ เบิ่งหลังแรกเลยครับ เป็นจั่งใดหลังแรกนี่ มิดซ้อยม้อย เหยื่อเบิดพร้อมพุ้นพี่น้อง พุ้นเบ็ด <laughs> โอเคครับผม เสียบเหยื่อก่อน หลังแรกมิดซ้อยม้อยพี่น้อง หลังต่อมาเป็นจั่งใดนี่ <laughs> มิดคือกันนี่ มิดซ้อยม้อย โอ้ย เหยื่อเบิดพร้อมพี่น้องพุ้นเบ็ด โอ้ แมงมุมเห็นจากใหญ่ใส่ เหยื่อเบิดครับพี่น้อง โอเคครับ เปลี่ยนเหยื่อก่อน สองหลังแรก มิดซ้อยม้อยทั้งสองหลังพี่น้อง เหยื่อเบิดทั้งสองหลังเลย <laughs> เป็นจั่งใดนี่ ป่าผือกับโฮกหก เห็นละเบ็ดเลย <laughs> หาเบ็ดพ้อบ่ <laughs> หกอีหลีเลยครับพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ <laughs> หกอือคืออยู่ โอเคครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังต่อมาเป็นจั่งใด โอ้ นี่ เหยื่ออยู่คือเก่า โอ้ เหยื่ออยู่คือเก่าพี่น้องนี่ โอเคครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับ ในป่าผือเหลือเบ็ดอยู่สองหลังแล้วมั้งพี่น้องนี่ <laughs> เบิ่งมา มิดซ้อยม้อยทุกหลังครับ <laughs> โอ้ คือบ่ อย่าแห้วเด้อ จะบอกว่าแห้วเด้อรอบแรก <laughs> หลังนี้เป็นไงนี่ โอ้ หลังนี้ก็มิดซ้อยม้อยพี่น้องพุ้น เหยื่อเบิดพร้อม โอเคครับผม เสียบเหยื่อก่อน หลังสุดท้ายในป่าผือพี่น้อง <laughs> โอ้ มิดซ้อยม้อย <laughs> มีปลาขี้เดือดมาเฝ้าเบ็ดอยู่พี่น้องพุ้น เห็นบ่ ปลาขี้เดือด <laughs> เหยื่ออยู่ เหยื่ออยู่คือเก่าเลย โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุ้นต่อในร่องปาล์มนะครับเนาะ ไปๆ ครับ ในป่าหญ้ามิดซ้อยม้อยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นในร่องปาล์มต่อนะครับเนาะ เป็นจั่งใด หลังแรกเลยร่องปาล์ม อันนี้ก็มิด มีแต่ปลาน้อยแล่นสวนไปสวนมาอยู่ อู้ ปลาขี้เดือดหลายขนาด อู้ ปลาน้อยหลายขนาดเลยพี่น้อง ปลาขี้เดือด <laughs> เอาไอ้มุ้งมาดักดีกว่ามั้ง <laughs> เหยื่อเบิดพร้อมพี่น้องพุ้น โอเคครับผม เปลี่ยนเหยื่อก่อน เอ้ พี่น้อง เบิ่งเบ็ดมาหลายหลังแล้วนะครับนี่ <laughs> ในป่าผือก็มิด ในร่องปาล์มก็มิดพี่น้อง ในป่าหญ้าเป็นจั่งใด <laughs> มิดซ้อยม้อย ป่าหญ้าก็ได้นี่ เบ็ดครับ อู้ อู้ บ่มิดนี่ ฮอยดึง อู้ย หลุด แบบนี้หลุดแน่นอนครับนี่ นี่ครับพี่น้องนี่ <laughs> ฮอยดึง พันหญ้าลุมบุ่ม โอเคครับผม เปลี่ยนเหยื่อก่อน นี่เหยื่อมันสิเบิดแล้วเนาะ เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ นี่พี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใด เบิ่งเบ็ดมาใกล้สิเบิดแล้วเด้อครับนี่ มิดซ้อยม้อยทุกหลังเนาะ โอ้ บ่มีปลาเลย หรือว่ามันบ่ทันได้กิน นี่อีกหลังหนึ่งครับ เป็นจั่งใดนี่หลังนี่ มิดซ้อยม้อย คือบ่ โอ้ เหยื่ออยู่เก่าพี่น้อง พุ้น พุ้นเหยื่อ โอเคครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ย เบิ่งเบ็ดมาใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง บ่ทันได้ปลาจักโตอยู่ บ่ทันเห็นหน้าปลาจักโตอยู่ครับ <laughs> เบ็ดน่าสิเหลืออยู่สองหรือสามหลังนี่แหละ จำบ่ได้เนาะ อาจสิประมาณนั้นแหละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งนำกันเลยครับ ลุ้นนี้นำกัน เอ๊ะ ไปไสเบิดปลานี่ ก็ยังสวบกุบกับกุบกับอยู่ คือบ่กินเหยื่อ หรือว่าหิวบ่หรือจั่งใด <laughs> ปลาบ่ทันได้หิวเหยื่อบ่หรือจั่งใดครับ <laughs> เอ๊ะ นี่อีกหลังหนึ่งนี่ เป็นจั่งใดนี่ นี่ก็เบ็ด โอ้ มิดซ้อยม้อย เหยื่อเหลือหน่อยเดียวพุ้น ปลาน้อยแล่นสวดๆอยู่พุ้นครับ <laughs> มีแต่ปลาน้อยละมั้งตอดเหยื่อนี่ โอเคครับ เปลี่ยนเหยื่อไปก่อน อี รอบแรกนี่บอกว่าแห้วเด้อ <laughs> อย่างน้อยรอบละโตก็ยังดีนะครับเนาะ พอได้มันย่างยามนะ บ่แม่นหยังดอก <laughs> อันนี้บ่เห็นหน้าปลาจักโตเลย มิดต้อยม้อย <laughs> เป็นไง โอ้ น่าจะเหลืออีกสองหลังครับเบ็ดน่ะ หลังต่อมานี่เป็นไงนี่ <laughs> โอ้ย เหยื่อเบิดพี่น้อง พุ้น พุ้น <laughs> โอเคครับผม เสียบเหยื่อก่อน เหลือเบ็ดหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง <laughs> ยังบ่พ้อหน้าปลาจักโตอยู่ <laughs> มิดต้อยม้อยเบิด เอ๊ะ มันไปไสเบิดปลานี่ ยังสวบกุบกับกุบกับอยู่ <laughs> มายามคือบ่หมานแน่ หลังสุดท้ายอยู่ไสล่ะเบ็ด โอ้ พุ้น นิ่ง มิดต้อยม้อยแล้วมั้งพุ้นครับ <laughs> โอ้ย นั่น มิดต้อยม้อยอีหลี เหยื่อเบิดพร้อม <laughs> แห้วครับ แห้วรอบแรก โอเคครับ เสียบเหยื่อก่อน ยามกลับเนาะ โอ้ พี่น้อง รอบแรกมิดต้อยม้อยทั้งไปทั้งกลับเลยครับ <laughs> มิดต้อยม้อยบ่ได้จักโตเลย อาจจะมืดแน่หน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าไฟแบตมันสิเบิดแล้ว ผมลืมเบิ่ง <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันรอบสองนะครับเนาะ ประมาณเที่ยงคืน เดี๋ยวมายามอีกรอบหนึ่งครับ ไปๆครับ พักผ่อนก่อน ครับ โอ้ พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ <laughs> ก็บ่เช้าปานใดดอก สวยเติบละ ตื่นสวยพี่น้องครับ 6 โมงกว่าแล้ว <laughs> พาพี่น้องมายามเบ็ดแล้วครับบัดนี้ หลังจากเมื่อคืนมิดซ้อยม้อยนะครับ แห้วเลยเมื่อคืนนี่ เบิ่งหลังแรกเลยครับ ยามมื้อเช้าเป็นจั่งใด <laughs> มิดซ้อยม้อย มาแล้วนั่นครับ เบ็ด เหยื่อเบิด <laughs> บ่แปลกใจดอกครับหลังนี้ เพราะว่าปลาขี้เดือดมาเฝ้าตลอดเนาะ ปลาขี้เดือดกับปลาเข็ง <laughs> โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังต่อมาเป็นไงพี่น้องนี่ <laughs> เอาคือเป็นแนวนี้ โอ้ย มันตีเหยื่อขึ้นมาอยู่พี้ครับ มีเบ็ดมาเกี่ยวอยู่คันเบ็ดพี่ โอ้ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บเบ็ดเนาะ เบิ่งหลังต่อไปก่อน ในร่องปาล์มแห้วเลยพี่น้อง มิดต้อยม้อยทุกหลังครับ เดี๋ยวมาเบิ่งในป่าผือต่อ <laughs> ในป่าผือหลังแรกเหยื่อเบิดมิดต้อยม้อยพุ่นเบ็ดครับ ผมก็ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่นะครับเนาะ มันบ่หมานก็เลยบ่ค่อยอยากถ่ายปานใด โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ ในร่องปาล์มแห้วเลยพี่น้อง มิดต้อยม้อยทุกหลังครับ เดี๋ยวมาเบิ่งในป่าผือต่อ <laughs> ในป่าผือหลังแรกเหยื่อเบิดมิดต้อยม้อยพุ่นเบ็ดครับ ผมก็ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่นะครับเนาะ มันบ่หมานก็เลยบ่ค่อยอยากถ่ายปานใด โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ยพี่น้อง เหลือเบ็ดอยู่สองหลังแล้วครับ ยังบ่ทันเห็นหน้าปลาจักตัวอยู่ <laughs> มิดต้อยม้อยเบิดน้ำเนาะ เบิ่งหลังต่อมาเด้นี่ มิดต้อยม้อยนี่ครับเบ็ด <laughs> เหยื่อเบิด เหลือหลังสุดท้ายครับ โอเคครับ หลังสุดท้ายเป็นจังได๋ โอ้ เหยื่อเบิดมิดต้อยม้อยครับ แห้ว แห้วพี่น้อง แห้ว บ่ได้จักโตเลย